อาอาปัจจยคามิโนธัมมา สภาวธรรมทั้งหลายที่เป็นเหตุ
ธรรมทั้งหลายที่เป็นเหตุ
ให้ถึงคามิคามิแปลว่าให้ถึงอาปัจจยแปลว่าพระนิพพานนะครับก็แปลมาซึ่งพระนิพพาน
ให้ถึง
มีอยู่สภาวธรรมแบบไหนเป็นเหตุให้ถึงนิพพานก็คือมรรคจิตสี่
มีอยู่
พร้อมเจตสิกที่ประกอบ ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นเป็นชุดของเขาไปเลยนะ นะนี่ครับเอามาแปลออกมาตั้งแต่แรกเลยนะครับไม่เป็นเหตุให้ถึงนี้กับตรงนี้นะครับนะสองตัวนี้แปลออกมาพร้อมกัน ท่านแปลเอาความมันก็จะยากอย่างนี้หน่อยครับสำหรับการเอามารวมกัน นะสองตัวนี้เลยแปลออกมาก่อนนะครับ อย่างนี้ได้พอได้ไหม
เจ้าค่ะ
ได้นะเอา ธรรมามาหาเออไม่ใช่ ธรรมา มาหานะตรงนี้นะ เอานะสองตัวนี้มาแปลเอามาสมมติว่าเอามาไว้ตรงนี้นะครับ เอามาไว้ตรงนี้ สภาวะธรรมทั้งหลาย ที่ไม่
เป็นเหตุ
แบบนี้นะ ที่ไม่เป็นเหตุ
ให้ถึงให้ถึง
แล้วก็ ให้ถึง
จุติ
จุติและปฏิสนธิ
ปฏิสนธิและพระนิพพาน
แล้วก็ แล้วก็แปลจากนี้มา และ
พระนิพพาน
ไม่เป็นเหตุให้ถึงพระนิพพาน คามิตัวนี้แปลว่าถึงเพราะฉะนั้นแปลถึงที่เดียว สภาวะธรรมทั้งหลายอืดมาที่ไม่เป็นเหตุ
ที่ไม่เป็นเหตุให้ถึงจุต
ให้ถึงถึงที่แปลทีเดียวจบิไปตรงนี้เลยนะครับให้ถึงจุติและปฏิสนธิแล้วก็และพระนิพพานอย่างนี้เลย
จุติปฏิสนธิและพระนิพพานมีอยู่
แปลยากดีไหมแม่ชี
ไม่ยากนะ
เอาเรื่องอยู่
มันรวมกัน
เอา
เนาะ
เอาเรื่องอยู่
อืม
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ไม่งั้นเราจะต้องเขียนยาว แปลได้แปลได้ใจความ
ต้องเรียนเยอะ
เพราะฉะนั้นก็ ไม่รู้บทไหนเป็นอะไรก็วิธีเดียวแหละที่จะแนะนำ
ห้อง
เอา
ตะบันอย่างเดียวแหละเอา ท่องเอาครับ
อืม
ถ้ากำหนดว่าศัพท์ไหนแปลว่ายังไงลำบากก็ก็ยากอยู่นะ
เอาให้ได้
สมัยเรียนสบายไม่มีปัญหา เห็นอย่างนี้แปลออกสบายเลยสมัยนั้น จำแต่องค์ธรรมอย่างเดียวพอรู้ความหมายก็ได้องค์ธรรมแล้วไม่เลยไม่หนักหนาเหมือนคนอื่นเวลาเรียน
อืม อื
คนอื่นนี่
ม
ถ้าไม่มีพื้นฐานบาลีจะเป็นอย่างเงี้ยยาก
อืม
ใช่ไหมแม่ชียากไหม
ไม่น่าพระอาจารย์สอนบาลี ไอ้นี่บาลี
ก็สอนอยู่นี่สอน
อ๋อแล้วไปนั่งฟังได้ไหม
ได้ วันวันทุกวันอังคาร
อ๋อพระอาจารย์เริ่มสอนแล้วเหรอเจ้าคะ
มันมันต้องต้องฟังให้รู้เรื่อง
อืม
อังคารหน้าหรืออังคารนี้ไม่รู้ไอโยม อะไรนะ โยมอ้อโยมอ้อแกแล้วคุยกัน ไม่ได้เอาที่จะเอาไปสอบหรอกเรียนเอารู้ความรู้คุยกันสอนกัน
อืม เอาความรู้ อืม
อ่าแบบเป็นงานรองจากอภิธรรมไงเอาไว้คลายเครียดจากอภิธรรมหรือเครียดกับเธอไม่รู้เนี่ย ไม่ได้สอนเหมือนสนามหลวงที่ในวัดที่เขาสอนนะสอนสไตล์บาลีใหญ่ บาลีใหญ่ คล้ายๆบาลีใหญ่ ให้เป็นพื้นฐานในการเรียนบาลีใหญ่ เนวาจยคามิเวลาพูดให้มันจบคำแล้วก็ต่อไปอย่างนี้นะให้รู้ว่า
อ๋อ
มันเป็นบทนี้บทนี้มันมาจบตรงนี้เห็นไหม
วาจยคามิ
เนวาจยคามิ
นา
นาปัจจยคามิโนเห็นไหมให้เป็นคำเป็นคำนะปรัตนะเวลาพูดพูดให้รู้ว่าตัวนี้มันคำนี้กับคำนี้
ปยคามิโน อืม
หรือจะให้เป็นคำนี้หยุดแล้วก็มาตรงนี้ ในไมค์ก็ให้มาอยู่ตรงนี้แล้วค่อยมาเอาอีกคำหนึ่งแต่พอคล่องแล้วว่าคำเดียวกันเลยเนวาจยคามินาปัจจยคามิโนอย่างนี้ได้แต่ถ้ายังไม่คล่องก็ให้หยุดเป็นคำเลยเนวาจยคามินาปัจจยคามิโนอย่างนี้นะ
อืม อืม
แยกสีไว้ให้แล้วเอาแปลอีกทีหนึ่งตติยบทเนวาจยคามินาปัจจยคามิโนธัมมา
เนวาจยคามิ นาปัจจยคามิโนธัมมา
สภาวะธรรมทั้งหลายที่ไม่เป็นเหตุ
สภาวธรรมทั้งหลายที่ไม่เป็นเหตุให้ถึงจุติ
ให้ถึง จุติและปฏิสนธิและพระนิพพานมีอยู่
ปฏิสนธิและพระนิพพานมีอยู่
ไอ้มีอยู่นี่งงไหมมีอยู่มายังไง
อยู่สังวิชันติ
อ่าตั้งแต่ติการแรกแล้วใส่สังวิจันติมาเป็นกิริยาสังวิจันติ อ้าวองค์ธรรม ทุติยบทปฐมบททุติยบทได้หมดแล้วก็เขียนเผื่อไปเลยนะ เห็นองค์ธรรมแล้วก็จำแนกได้สบายแล้วนะ องค์ธรรมได้แก่ อกุศลจิตยี่สิบเอ็ดโล กียะกุศลจิตสิบเจ็ดเจตสิกที่ประกอบ
พระอาจารย์
ฮะ
อกุศลสิบสองไม่ใช่เหรอ
โอ้พูดผิด
ไม่ใช่ยี่สิบเอ็ด
เออมันลืมมันลืมโอ้อกุศลทำไมมีตั้งยี่สิบเอ็ดตาย
ใช่ ว่า
สงสัยจะได้เวลา
ยังอีกเยอะอยู่เอาครึ่งชั่วโมง
เออมันเบิร์มหรือกาแฟมันจางก็ไม่ดีแหละ
เออเออ
เอาอีกสักสองกอนแก้ว
สองซองเอง
<laughs>
เดี๋ยวเวลาแยกจะ